Hallo Leute, Leute, guck mal hier, ich esse Würstchen. ทุกคนจะให้ดูอะไรเนี่ย ไส้กรอกของลุง ลุงจะให้กิน เอาไหม มากินไส้กรอกของฉันเล่นๆ อุ้ยฉันมีไส้กรอกตั้งหลายท่อนเนี่ยนะ กินง่ายๆนะครับ จิ้มน้ำจิ้มพวดเนี่ย เนี่ย เนี่ย น้ำจิ้มเห็นไหมนี่ นี่ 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 น้ำจิ้มมัน อุ้ย Leute, das ist Soße, das ist Senf, Senf und กินสิจ๊ะ งับ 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 ใส่ปาก งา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  แซ่บ แซ่บ Schmeckt gut. Schmeckt gut, schmeckt gut. อ่ะ จิ้มอีก จิ้มอีก จิ้มลงไป เนี่ย Guck mal. Guck mal hier, Senf. อุ้ย เหลียงอ๋อยเลย Senf. ชอบ ชอบ เผ็ด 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 Schmeckt gut. เนี่ย Senf ยำ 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 ปัด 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 ปี๊ด อ้าว งอง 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 ยำย่อยแล้วน้ำลาย มากิน มากิน โอ้ย อันนี้ใหม่ อันนี้ใหม่ ดำคือลือเลย ดำคือลือ ดำดำ จิ้มลงไปน้ำจิ้ม เผ็ดเผ็ดเหลืองเหลือง ปี๊ด ว้าว เบิ่งนะเนี่ย แม่นอีหยังเนี่ย ไส้กรอก ไส้กรอก die kleine Würstchen โอ้ย ไส้กรอกเยอรมันทำไมอันเล็กจังวะ อันเล็กๆแบบนี้ก็มี มีทั้งอันใหญ่อันเล็กเลย เหมือนไส้กรอกไทยอะ